สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ การเล่นนะครับ วันนี้ครับก็จะมาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับการเล่นนะครับวันนี้ก็มาในสภาพอากาศอะไรทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันเลยนะทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับ ดูไปดูมาแล้วนะครับมีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ยังคงเดิมนะนะครับอะไรยังคงเหมือนเดิมแต่ นะฮะทุกคนนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงของเวลานะครับทุกคนนะครับ เวลานะครับในทุกๆวันนะครับเวลานะครับเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตกเนี่ย มันจะเร็วกว่ามันจะเร็วกว่าปกติวันละหนึ่งถึงสองนาทีนะครับหมายถึงวันละคือแบบอย่างน้อยคือหนึ่งนาทีอ่ะที่มันจะมีผลนะครับต่อเวลานะครับ ฝนใกล้ตกแล้วทุกคนนะครับแต่ก็ยังอยู่ห่างจากเราประมาณสัก สักสัก ห้ากิโลเมตรแล้วกันนะครับสักห้ากิโลเมตรแล้วกันนะครับสักประมาณห้ากิโลเมตรเป็นอย่างต่ำนะครับ นะฮะทุกคนนะครับที่จะที่จะมีโอกาสมุ่งหน้ามาทางเราอย่างอย่างดีที่สุดก็ห้ากิโลเมตร นะครับ ถ้าลมมันมาตรงๆอ่ะก็จะต้องเผื่อระยะไว้นะครับ วันนี้เราจะถ่ายภาพในแนวนิ่งๆนะทุกคนนะครับ ลองดูนะถ้าเราจะต้องสบายแต่ได้สบายๆเราไม่ต้องถืออะไรเลยนะครับ แต่ที่มันมีเยอะกว่านี้แต่มีแค่นี้แหละอุปกรณ์ในห้องนั่นแหละ นะครับ มันไม่มีเยอะหรอกนะครับ ง่ายๆเลยมันไม่มีเยอะหรอกเดี๋ยวหาดูดิมีอะไรบ้าง หม้อข้าวก็ เอาที่เราทำได้ที่ตกแล้วแต่นั่นแหละมี ของดีนะครับ เราหาดูได้นะครับ นะทุกคนแต่เรามองให้ตรงนั้นอ่ะโอ้ยโคตรครึ้มเลยนะครับแปลว่าน่าจะมีแปลว่าตรงนั้นฝนน่าจะตกหนักอยู่นะครับ น่าจะครึ้มหนักเลยนะครับ ทุกคนนะครับถ้าเสียงที่เราเบาหรือเสียงที่ดังไปก็ขออภัยนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า แต่ว่าไมโครโฟนของเราที่เราปรับที่เรากำลังปรับเนี่ย ที่เราสั่งมานะอาจจะมีปัญหาก็ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะทุกคนไมโครโฟนอาจจะมีปัญหาโอเคทุกคนนะครับ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวปรับเดี๋ยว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 ให้มันเลื่อนหน่อย เดี๋ยวขอเก็บของก่อนของมันหล่นนะมันหล่นหาอะไรไม่รู้นะครับ แล้วมันหล่นทีมันมีฝุ่นด้วยนะห้องนะ ห้องนี้แทบจะไม่ใช้เลยด้วยซ้ำมีแต่เราแบบมาใช้คนเดียว มีแต่มีแต่เราอะที่เรามาใช้ห้องนี้คนเดียวไม่มีใครนอกจากเราเลย ใช่ไหมนะครับ นะฮะทุกคนนะครับเราจะต้องมีภาพนิ่งแล้วนะทุกคนนะครับ เอาแล้วได้มาวางแต่มันจะต้องมองเห็นได้ชัดๆนะครับ นะทุกคนนะครับวันนี้อัปเดตยาวเลยนะครับยาวเลยนะครับหนึ่งส่วนสี่ชั่วโมงนะครับเอาเลยนะครับ คือหนักกว่าเดิมอีกนะครับพอผ่านไปสามนาทีนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนว่าฝนมันจะมาแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบหก องศานะครับ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดลงมาถึงประเทศไทยแล้วก็ตามแต่ก็ อาจจะยังคงมีปริมาณของลมตะวันออกออกตกตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีความชื้นเข้ามาได้อยู่นะครับก็ยังให้ความชื้น พื้นที่เราได้อยู่นะครับ นะทุกคนนะครับเมื่อเช้าก็ตกไปแล้วรอบนึงนะครับรอบนี้จะมาตกอีกเหรอเนี่ยครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับของโซนเราคาดว่าไม่น่าจะตกหรอกนะอาจจะแค่ครึ้มๆเฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันก็หายไปเชื่อเราได้เลยดิ เพราะเรดาร์ก็บอกอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับรายการตรวจมาครับก่อนจะเป็นนักสภาพอากาศเราต้องตรวจจับเรดาร์ก่อนนะครับ เพราะไงฝนมาจะนะครับเพราะไงเดือนตุลานะฝนฝนเดือนสุดท้ายของ ฤดูกาลแล้วนะครับ แล้ววันนี้ฤดูกาลก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับใครเฝ้าดูบ้างนะครับ ในช่วงเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับใครเฝ้าดูบ้างนะครับ รอยระหว่างห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีฤดูฝนจะเป็นฤดูที่สุดพอถึงเวลาเที่ยงคืนศูนย์นาทีศูนย์นาทีหรือเที่ยงคืนตรงเนี่ย ฤดูกาลก็จะเขียนว่าขีดขีดนะครับแปลว่ามันไม่มันไม่สามารถรู้ตรวจจับฤดูกาลได้นะครับและพอศูนย์จุดแล้วพอเที่ยงคืนหนึ่งนาที ไม่ใช่พอเที่ยงคืนหนึ่งวินาทีปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นก็จะ มันก็จะบอกว่าฤดูหนาวแล้วนะครับเพราะว่ามันเพราะว่าเป็นอะไรเพราะว่า มันเปลี่ยนแปลงนะมันเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนนะครับ เพราะถ้าถ้ามันทำไมถึงมันขีดแล้วก็กลับมาเป็นช่วงฤดูใหม่นะครับเพราะว่าถ้าหากมันเปลี่ยนในช่วงเที่ยงคืนทันทีนะ มันก็จะทำให้เกิดผลกระทบปัญหาได้นะครับ มันก็เลยมามันก็เลยนะฮะทุกคนนะครับแต่ก็หนึ่งแค่หนึ่งวินาทีก็ยังไม่เป็นปัญหาหรอกนะครับแค่หนึ่งวินาทีเองนะครับ โอ้คือหนักกว่าเดิมอีกนะครับตอนนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่เลยนะครับในวงเล็บนะครับถ้าใส่ว่าไม่มีเมฆก็แปลว่า มันไม่มีเมฆนะครับวันนั้นไม่ไม่มันไม่มีเมฆแล้วก็เราก็ต้องใส่ว่าและไม่มีฝนด้วยนะครับก็จบนะครับ ถ้าเห็นสภาพอากาศแบบไหนให้ใส่อันหน้าไปเลยนะครับ แต่ต่อไปนี้ก็ต้องใส่แล้วนะครับคำว่ามีเมฆก็ต้องใส่แล้วคำว่าครึ้มเนี่ยครึ้มเนี่ย ก็ต้องใส่แล้วนะครับ นะครับสภาพอากาศอาจจะยังคงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แม้กระทั่งเข้าสู่ฤดูใหม่แล้ว พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ แปดองศานะครับโดยประมาณนะครับ โดยประมาณเราจะลดลงอีกแปดองศานะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นสิบห้าองศาแล้วหรือเปล่า นะครับ ใช่นะทุกคนสิบห้าองศาจริงๆนะครับ พอนะฮะทุกคนนะครับ นะครับ แต่องศาทุกคนนะครับโอ้คือหลังๆตอนประมาณเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งคื้มไปใหญ่เลย นะครับ เออนะครับ เราจะตั้งให้เป็นภาพนิ่งเลยนะทุกคนนะครับจะได้แบบสบายๆเนาะแต่ก็ต้องสังเกตเวลาด้วยนะครับถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะ ไม่รู้ว่าไปไปกี่นาทีแล้วนะครับต้องเอาขนาดที่มันน้อยๆหน่อยนะครับ นะครับ นะครับ ฟังเราให้ฟังนะฮะทุกคนมานะครับ มันนะครับ ฝนยังไม่มาถึงเรานะทุกคนนะครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่เขตจังหวัดอื่นอยู่เลยนะครับนะครับ ฝนบางที่อาจจะมีปริมาณตกน้อยตกมากแค่ไหนก็อยู่กับว่า อยู่กับการลักษณะของภูมิอากาศด้วย อากาศร้อนจัดจนเกินไปฝนก็จะไม่ค่อยมีแต่ถ้าอากาศร้อนมากๆแต่ไม่ร้อนจัดจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักได้นะครับเพราะน้ำมันระเหยไปมากนั่นเองนะครับ เวลาอากาศเย็นฝนจะไม่ค่อยตกนะครับถ้าเป็นความปกติแล้วแต่ตอนนี้อากาศยี่สิบสามองศาแต่ฝนตกนี่คือว่ามีความผิดปกติด้านภูมิอากาศแล้วนะครับ ทุกๆปีเนี่ยประเทศไทยจะต้องเผชิญกับความผิดปกติของสภาพอากาศ อย่างยิ่งเลยนะครับ และน้องก็แม่ก็ไปรับน้องอีก เดี๋ยวฝนมันจะมาถึงเราอีกไม่นานนั่นเนี่ย เราจะเก็บค่าเตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับฟังไปมายังไม่มาถึงนะฮะทุกคนยังพูดต่อไปได้นะครับ เพราะไงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยครึ้มมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงเนี่ยทุกๆปีก็ต้องเจอกับอากาศคือของฝนตกไงในช่วงฤดูฝนอ่ะ ก็จะเจอแต่สภาพอากาศที่มันคึกมืดครึ้มนะครับ ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่มันจะเจอแบบนั้นนะครับ แล้วเวลาที่พายุในช่วงฤดูร้อนประเทศไทยเนี่ยปกติแล้วมันควรจะเป็นการเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนพฤษภาคมนะ แต่ปีนี้เนี่ยมันฤดูร้อนเนี่ยมาในเดือนสายนเลย แล้วมันไม่ที่สุดที่กลางประมาณเดือนกรกฎาคมต้นเดือนเลยนะ นะครับ โอเคนะครับ นะครับ นะครับภาพนิ่งก็ยังดีนะทุกคนที่เราปรับเป็นภาพนิ่งไว้นะครับ นะครับเราจะเอาไม่ต้องไปนั่งมาจับอะไรให้มันดูเปลี่ยนแปลงไปเลยนะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะทุกคนนะครับ นะครับ ตอนนี้สภาพอากาศภูมิอากาศในประเทศไทยก็ยังคง นะครับ บางที่แดดออกบางที่อาจมีฝนได้นะครับ นะครับเป็นไปได้ว่าที่บางที่อาจจะแดดออกนะครับ แต่นะฮะทุกคนนะครับตรงไหนอากาศเย็นๆจะมีแดดนะครับ ตรงไหนอากาศไม่ค่อยเย็นก็จะไม่ค่อยมีแดดนะครับแต่ตรงเราอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเกิดแผ่นดินไหวด้วยนะเนี่ย จอกล้องสั่นเลยเนี่ยนะครับ แต่มันแป๊บแต่มันเรา เรารู้สึกเล็กน้อยนะครับ คือไม่จริงนั่นเนี่ยบอกให้เลยเดี๋ยวให้ดูอ่ะให้ดู อ่ะ นะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มตาเลยนะครับว่าครึ้มแบบไหน ครึ้มแบบน่าถ้าจะน่ากลัวเลยนะครับมันโคตรครึ้มเลยนะครับ นะทุกคนนะครับมันครึ้มจริงๆนะครับวันนี้เราปรับคุณภาพให้ชัดขึ้นนะครับ เวลาดู YouTube จะได้ชัดขึ้นนะครับเป็น สี่ร้อยแปดสิบ แล้วนะครับคุณภาพ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ นะครับเราขอแนะนำให้ดูภาพชัดๆเลยดีกว่านะครับทุกคนนะครับ ตั้งแต่ขนาดนะครับ สามร้อยหกสิบ พี ก็ถือว่าเริ่มชัดแล้วแต่ก็ อาจจะต้องดูสูงขึ้นมานิดหน่อยเป็น สี่ร้อยแปดสิบ อาจจะเป็นไปได้ แต่หากคุณต้องดู สามร้อยหกสิบ พี นะคุณก็ต้องดูในแนวตั้งนะครับถ้าคุณต้องการแนวนอนคุณจะต้องปรับคุณภาพ สูงขึ้นมากกว่า สี่ร้อยแปดสิบ หรือกว่า สี่ร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือไม่ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ได้นะครับหรือบางเครื่องก็จะรองรับถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี เลยนะครับ วันนี้อัปเดตยาเลยนะทุกคนนะครับพอดูตรงซ้ายแต่ครึ้มแต่ดูตรงขวามันก็ครึ้มเหมือนกันแต่มันจะเป็นยังไงล่ะนะครับ แต่ตรงนี้แสงยังมีอยู่เนื่องจากว่าตรงนั้นมันยังสว่างกว่าด้านนู้นด้านนู้นนี่ครึ้มนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวจะมีการเกิดของความกดอากาศต่ำแล้วความกดอากาศต่ำมันจะทวีความรุนแรงกลายเป็นความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือเรียกว่าพายุอะไรอ่ะ นะครับพอมันทวีความรุนแรงไปมากกว่านั้นก็จะกลายเป็นโซนร้อน แล้วก็โซนร้อนนี้มีผลกระทบในโดยตรงเพราะมันเข้าประเทศไทยโดยตรงนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบให้ประเทศไทยมีเกิดฝนตกหนักติดต่อกันตั้งแต่หนึ่งวันถึงเกือบเกือบสองวัน นะครับ ติดต่อกันแบบ แม้ฝนจะหยุดได้ฝนก็หยุดได้ไม่นานมันก็ตกใหม่ ถ้าหากเป็นตอนกลางวันคุณจะสังเกตครึ้มๆแบบนี้แหละ ที่เราได้ถ่ายไปนะครับมันครึ้มแบบนี้แหละที่เราได้เคยถ่ายไปนะครับ ที่เราได้ถ่ายไปตั้งแต่ตอนที่ถ้าหากมันอยู่ นะครับ มันจะขึ้นแบบนั้นแหละว่าที่มันมีตอนถ้ามันเข้ากรุงเทพตอนกลางวันแต่มันเข้ากลางคืนไงแล้วก็แค่มองแบบ ให้มองให้แบบ รู้ว่าให้ดูแต่แสงที่มันแลบๆก็พอแล้วเนื่องจากว่าพายุมันทวีความรุนแรงเพียงพอที่จะกลายเป็น เมฆ หลายเซลล์ได้นะครับเนื่องจากว่าพายุหมุนเขตร้อนมันจะต้องใช้เมฆหลายเซลล์นะครับ ลมมันก็หมุนวนเซลล์ตรงกลางนะทุกคนนะครับ นะครับ โอเคนะทุกคนนะครับ นะฮะทุกคนนะครับนะนะครับ นะทุกคนนะครับเวลาที่เมฆมันก่อตัวทุกคนนะครับ ถ้าเมฆมันเคลื่อนที่เร็วมากๆก็แปลว่ามันมีลมข้างบนลมจะแรงมากๆนะครับ แรงเท่ากับพายุโซนร้อนเลยนะครับ โอเคนะทุกคนนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็ อาจจะคงมีฝนตกได้นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะตกหนักแต่ภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยฝนจะตกหนักเป็นพิเศษนะถือว่าภาคใต้มันติดมหาสมุทรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มันมีโอกาสที่ทำให้เกิดฝนตกหนักภาคใต้และน้ำนี่มีโอกาสท่วมสูงกว่าภาคไหนที่ภาคใต้ นะครับ แต่ภาคเหนือนี่ดันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง น้ำนี่ลงมาจังหวัดลำพูนลำพูนแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปมันจะลงมาทางจังหวัดไหนอื่นเนี่ยติดตามต่อไปนะครับ นะครับแล้วตอนนี้นะครับ นะฮะทุกคนแค่มองเห็นแค่ แค่จะแค่มองเห็นเนี่ยฝนไม่ตกเนี่ย ก็ยังดู เหมือนจะระแวงว่ามันจะอะไรเลยนะครับดูน่ากลัวจริงๆนะครับ ดูน่ากลัวมากๆนะครับ นะครับแม้ฝนแม้เราอยู่ใกล้แต่ฝนไม่ตกก็ ก็จะเรารู้สึกมันจะบาดเสียวอะไรแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเป็นบ้านนะครับฝากมันไลค์กด subscribe ไปให้เป็นกำลังใจกับการ์เด้นนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ ดูนะลมแรงแล้วนะดูนะดูนะลมเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว ยังได้ยินเสียงพึ่มๆต่อพึ่มๆประพำต่อเนื่อง
นะครับ สัญญาณเตือนภัยแห่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเมฆก็ค่อยเคลื่อนที่มีความเร็วอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ